แล้วนะเนี่ย คุณพ่อต้องขุดสระแล้วนะ
เฮ้ย
กะละมังคงกี่เดือน โอ้ ต่อไป
โอ้โหโอ้โหโอ้โหโอ้ยโอ้ยโอ้ยไปแล้วครับไปเร็ว
ไปแล้วไปแล้ว ไปไหนแล้วนั่น
ป๊าดติโต
กินอะไร
สวัสดีครับ เอฟ ซี วันนี้เจอกันที่บ้านน้องแก้วตา แก้วตานะครับแก้วตาขี้ดื้อ
เขายังไม่ทันได้เห็นอ่างน้ำอ่างน้ำเปลี่ยน
เออ เปลี่ยนระบบใหม่แล้ว
ใหญ่ใหญ่
มาดูน้องแก้วตาขี้ดื้อกัน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อุ้ยโตเร็วเนาะ แก้วตาโตเร็วแท้แก้วตา
ไหนแกตาโชว์โชว์โชว์ให้ เอฟ ซี ดูหน่อย
เออแก้วตาจะโชว์สเต็ปแล้ว
แก้ว
จะเล่นลูกบอล จะเตะบอลโชว์แล้ว
แล้วเตะบอลก่อนเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแต่ว่านี่
เลี้ยงบอลเลี้ยงบอลโอ้ยเตะผิดเตะผิด
เออ
เตะผิด
เอาอีก
เอ้ยโอ้โหได้เลือดคุณแม่ฉายมาเต็มที่นะ
โอ้ ไม่ใช้ยังไงกันหนาตาทั้งสี่แล้ว
ได้คุณแม่มาเต็มที่นะ
โอ้ลูกบอลอยู่นั่นลูก
อืม ยังไม่เห็นสระน้ำนะคุณพ่อ
เฮ้ยไปแล้ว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 
ใครเห็นสระน้ำคงโอ้ไปเร็ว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 เอ้ยเอ้ยเอ้ย
โอ้เตะเอาใหม่ซะเนาะโอ้บกล้าเตะเกินเว้ยบกล้าเตะโอ้โห
โอ้เตะเอาใหม่ เตะทำไมเลยมากินกล้วยแล้ว
เอาลูกบอลมาลูกบอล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 
เขียดเขียด
เอาลูกบอลกัน
ลูกบอลลูกบอลเอา อ๋ออ๋ออุ้ยแม่ตีเสา
ลูกบอลลูกบอลลูกบอล
ลูกบอลหน่อยลูกบอลแกตา เอาลูกบอลหน่อยค่ะคนสวย
กึกกึกกึก
โอ้
กึก
ย
พอออกแล้วพอ ออกมาแล้ว ออกมาแล้ว
โอ้ยไปเร็วค่ะ
โอ้ลูกบอลกันแล้วลูกแล้วลูกบอล
ขัดออกมาในตัวไฟตัวมันเด้อเฮา
ลูกบอลนะลูกบอลกันเนี่ยตรง
เออ เออ โอ้โห
อันนี้ไม่ใช้ทำอะไร
เชื่อนักแสดงเชื่อนักแสดง
ไม่ใช้ก็อยากแสดงเหมือนกัน
โอ้ยไปแล้ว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 เอ้า
เอา
โยนใส่หัวเจ้าได้ข่อยว่าแล้ว
อุ้ยอยากกินกล้วยน้ำ
โอ้ย
โอ้ ยหูจะโชว์อีกความเป็นแม่
ดีตัวบ่โยนใส่ตากล่อง
โอ้
บอลลูกบอลลูกบอลลูกบอล
ไปแล้ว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 
คุณแม่ก็อยากกินกล้วยก็ต้องโชว์
โอ้โห
โอ้ไปแล้ว มากินกล้วย
โอ้ สุดยอดดีเนาะ โอ้หูจักเล่นเว้ย
เอ้ ยเอามาดิจ้ามาดิจ้ากัน
โอ้โห สวัสดีจ้าสวัสดีจ้าโอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้
เออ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  ปาโถ
ย
ดูลวดลายเขานะฮะ วันนี้เรามาส่งคะแนนนะฮะ
ลูกบอลน่ะแก้วตา
เอฟ ซีส่งคะแนนให้น้องแก้วตานะครับจากแม่วัน
ลูกบอลหน่อยค่ะลูกบอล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 เร็ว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 
วันนี
เร็ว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 
กับแม่ติ๋มนะอันนี้เป็นคลิปย้อนหลังให้ เอฟ ซี ได้ดูกันความน่ารักนะฮะ บ้านน้องแก้วตา
ขอกินแล้วขอกินอย่างเดียวเลยนะ
แฟมิลี่ ไปแล้วไปแล้ว
พวกต้องมาตรฐาน
ไปแล้ว วันนี้ไม่ได้ไปโรงเรียนเลยคิดถึงเพื่อนๆ
เอาลูกบอลก่อนมาแก้วตา
โอ้ยดุดดุดดุด
เอาลูกบอลก่อนเร็วๆ
จะมาหาข้าวหอมนี่นี่
อืมเลือกของผมสิทธิ์นี่
นี่นี่
จะแน่เลยนะ
จะเล่นกับข้าวหอมแล้วจะมาเล่นฮูลาฮูปกับข้าวหอมแล้ว ลูกโป่งเอาลูกโป่งมานี่เดี๋ยวตาเป่าให้เอามานี่เอามานี่
เฮ้ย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 
โอ้ ยยกล้อยกล้อแล้ว พักแล้ว
โอ้ย
โอ้ระวังไม้ดีดใส่เองเลย
คุณแม่ตีเสา
มันงานเกี่ยวตาแล้วมันงานเกี่ยวตาไม่ไม่ไป
ลูกบอลเอาลูกลูกบอลหน่อยลูกบอลไหม
ไปแล้วแก้วตาไปแล้วเอาลูกบอลก่อนนะ
แก้วตาจอมแก่น
แก้วตาจอมแก่น
วันนี้เรามามอบคะแนนให้บ้านแก้วตานะคะ
อุ้ย
เอาเอ็นอ่างน้ำแล้วบัดนี้
โอ้ยเห็นนางน้ำแล้วพี่น้องเอ้ย
แก้วตามาเอาคะแนนก่อน ตายแล้วแก้วตาย
ไปไปดูแก้วตาเล่นน้ำดีกว่า เอฟ ซี อุ้ยลงสระแล้ว อุ้ย
เอาบอกว่าให้มาเอาคะแนนยังหน้าเอาแล้วบัด
เห็นน้ำบ่เอาคะแนนแล้วบัดนี้
หนูก็จะเรียนนะว่า
อือหือ
อุ้ยดู หล่อลูกสาวลูกแบบนี้
เธอต้องไปหาให้ลูกชายเขานำใดนี่
โอ้ยหัว
ลูกชายน้อยไหม
โอ้โห
ลูกชายปากกะแยงนะ
ดูพ่อทำมาตรฐานเลยนะทำข้อพังป่าด้วยไม่ได้ต้องโม
โอ้นอนเรียน
โอ้คนป่าเออล่ะ
โอ้โหแน่นอนมากนะ
โอ้โอ้โอ้
เล่นน่ารักเอ้ยอุ้ยหายหัวแล้วบัดนี้โอ้ย
<laughs> พอดีแล้วโตแล้วนะเนี่ย พี่พ่อต้องขุดสระแล้วนะ
เฮ้ย
กะละมังคงจะลงไม่ได้แล้วนะสระนี้เนี่ย โอ้โหเซแล้วไปดิห่วย
นอนเซแล้ว
เซแล้ว
หายแล้วบัดนี้มุดน้ำนำ โอ้หูจักเล่นอีหลีวะ
พวกเขาเล่นน้ำสระนี่เก่งแค่ไหนนี่
น่ะ
หลานสาวเป่าโป่งเก่งเลยเป่าเดียวได้แล้ว
<laughs> โอ้โอ้โอ้
โอ้ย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 
โอ้โอ้โอ้ เล่นน้ำสระกับพ่อเรียกโตแล้วเขาเนี่ย
<laughs>
อือหือ อือหืออือหือ เก่งจังเลย
ดูใกล้ๆนะฮะ เอฟ ซี
ไม่สนใจกล้องเลยนะ เล่นกล้องเก่งจังเป่าเลยล่ะจับเป่าเลยลูกจับเป่าเลยจับเป่ากล้องเลย เป็น ใหญ่แห้งเร็วแห้ง
เฮ้ย
ไอทีนี่หาย
เอ้ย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 เจ้าตา
มันเป็นที่ที่เดือนของที่เดือน ที่เดือนเหรอลูก อืม ต่อไปยังไง เดือน เออ ใหญ่มาก
เขาไม่เคยเห็นนี่นี่เพิ่งเห็น
เหรอ
เออ
ถ้ากับเบิ่งจะในคลิปคือการทำบ่เคยเบิ่งจริงๆเออ
เห็นแต่ในคลิป เออ คลิปนั่นนะคลิปตกกะละมังเอ้ยตกญี่ปุ่นไหม
เออแม่น
หมายประมาณไง
เออ
เคยเห็นแต่ในคลิปดูแต่ในคลิปแล้วไม่เคยเห็น
ไม่เคยเห็นนะฮะวันนี้เลยมาถ่ายคลิปให้
แก้วตาเล็ก
เอฟ ซี ได้ดูความน่ารักของแก้วตานะครับ
โอ้โหโอ้โห โอ้ โอ้ย
ดูตาดูตา
ตาก็หูจะแย่งกล่องเลย
แหม โอ้ยโอ้ยหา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 ย โอ้ยหมุนแล้วหมุนแล้วโอ้ยเวียนเวียนเวียนหัวเวียนหัว โอ้ยใช่ใช่มาแล้วมาแล้ว
มาแล้วมาแล้ว
โอ้โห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 
โอ้โหโอ้โห โอ้โหไปแล้วไปแล้ว
โอ้ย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 ไปแล้วครับไปเร็ว
โอ้โหไปไหนแล้วนั่น
ป๊า ดติโต
ไปไหนแล้วนั่น
โอ้ยน่ารักมากฮะเอฟซี
โอ้เห็นแต่พี่เขาทิ้งขยะ
แก้วตาเขาน่ารักนะฮะ
ไปแล้วนั่นหอมแก้วตาไปแล้วก็หอม หอมเอ้ยแก้วตาไปแล้วจะมาคืนเหรอ
หอมแก้วตาไปแล้วจับไว้จับไว้
แล้วจะมาคืนไหม ไปแล้วนะ
ยางเฮินไปทั่วแล้วบุตร
ไปแล้วไปแล้วไปไหนดัดไปใส่ดัดไปใส่นั่น
เออเออ เอ้ยเอ้ยเอ้ย เอ้ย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 
เอาเอาเอา เอาเข้าซ้ายอีกทีนั่น
โอ้ยเขาไปอีกแล้วอ่ะเขาสะเลยเว้ย
ไปอีกแล้วนั่น ไปอีกแล้ว
ลงสะแล้ว เอฟ ซี
ได้หางไหมวะ ไปไปไปมาแล้วมาแล้วอุ้ยอุ้ยอุ้ยมาแล้ว โอ้ย
แก้วตาไปขึ้นขอนไม้ให้ดูหน่อยโชว์สเต็ป
ไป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 โชว์สเต็ปขอนไม้นี่เร็วเร็วเร็ว
โอ้โห
อย่านะอยู่ได้มาแล้วมาแล้วผมมาแล้ว
ดูสิเอฟ ซี ความน่ารักของน้องนะ
นะผมมาส่งคะแนนแล้วมาดูความน่ารักแก้วตา แก้วตาคะแนนไม่รู้เอ้ย
เออมาคะแนนไปซื้อกล้วยเลยลูก
โอ้
วายนอนเล่นก่อน พอมีแหง
โอ้โหโอ้โหจะปาโคนด้วยนะฮะ ขายคนล่างสิ นี่
เออ เออบวกบวกครับอยากบวกครับ
บวกครับอยากเจอเหรอโอ้โหอยากเจอครับ
อยากโดนช้อนแกงฮะไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
ไปแล้วไปแล้วนะ
อู้หาวไอ้นี่เนาะ ปาติโถ
แก้วตาก่อนนะฮะไปดูแก้วตาเลย ไปดูแก้วตาคน ไปอีกแล้วเลยสิเนี่ยหาย เออเร็ว
<laughs> เออ อันนี้ทำอะไรครับแม่ เห็นยังนี่
ใช่ใช่
ป้อน ยาบำรุง
มินซี
วิตามินซีนะครับ เอฟ ซี ป้อนวิตามินซีให้น้องคึกคักกว่านี้แน่นอนนะฮะโอเคก็ ไปแล้วฮะ เอฟ ซี ก็สำหรับคลิปนี้นะฝากกดไลค์กดแชร์
มันก็จะเป็นอย่างนี้เหรอ
เฮ้ยขึ้นโชว์สเต็ปก่อนโชว์สเต็ปอ้าวไม่โชว์ไม่โชว์
โชว์แล้วโชว์แล้วครับ ขึ้นก่อนขึ้นก่อน
อ่าโอ้ปาโถโอ้ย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 
โอ้ ปลา โอ้โห
ปาโถ
มีกล้วยมี
โอเคนะฮะ เอฟซี
ลองวันลองวัน
กล้วย
เดี๋ยวเราให้ดูคลิปกันแค่นี้นะฮะรอชมคลิปต่อไปนะฮะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เราด้วยนะครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย
ไอ้ไอ้ไอ้ลงไปทำไม